ตายแล้ว วันหยุดยาวทำไมหมดไวจัง ยังไม่ทันหายเหนื่อยเลย นี่ต้องรีบไปอาบน้ำแต่งตัว เดี๋ยวต้องไปประชุม ทั้งง่วง ทั้งเหนื่อย ทั้งหิว อยากซื้อกาแฟสักแก้ว แต่ว่า นี่คุณไม่เห็นเหรอว่าทุกคนเขากำลังเข้าแถวกันอยู่ทำไมต้องแซงคิวด้วย
คุณนี่เชยจังเลยนะครับ
นี่ยังไม่รู้อีกเหรอ ใช้ foodpanda สั่งอาหาร ต่อให้ยุ่งแค่ไหนก็ไม่เป็นไร เพราะมีบริการ Pick Up สามารถสั่งอาหารได้อย่างรวดเร็ว ประหยัดกว่าทั้งเงินและเวลา และไปรับที่หน้าร้านภายใน สิบห้า นาที อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว บริการ Pick Up จาก foodpanda ประหยัดเวลาให้คุณมีเวลาพักผ่อนมากขึ้น กลับไปทำงานด้วยความสดชื่น